สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวไทยของเราในการแข่งขัน vnl ครับ ที่จะลุยลงสนามประเดิมนัดแรกพบอิตาลีในวันพรุ่งนี้แล้ว ล่าสุดทางทีมงานของ fivb ตากล้องต่างๆ ก็มาถ่ายภาพโฟโต้ชูตให้สาวไทยของเราครับ เพื่อใช้เป็นการโปรโมท vnl สองพันยี่สิบสาม สาวไทยของเราแต่ละคนมาในชุดสีน้ำเงิน เห็นชุดนี้แล้วต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆครับ ใส่แล้วดูสดใสเข้มแข็งแข็งแกร่งจริงๆ สาวไทยของเราแต่ละคนมีการโพสท่าทางกันต่างๆ ไม่ต้องห่วงกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดด การวางไม้วางมือ น่ารักสุดๆไปเลยครับ อย่างเพียวมีการนอนโพสก็มาสุดปังมากๆ เห็นทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราแล้วก็รู้สึกสดใสสดชื่นครับ สาวๆของเราแต่ละคนก็พร้อมเต็มที่แล้วกับการลุยในนัดแรกในวันพรุ่งนี้ เรามารอเชียร์สาวไทยของเรากันครับ ให้สามารถเอาชนะอิตาลีให้ได้ ถ้าสาวไทยของเราทำได้จะเป็นการประเดิมนัดแรกที่สุดปังมากๆเลยครับ